ทุกๆคนสงสัยไหมครับว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไอเดียของการที่มีการใส่ตัวละครเซ็กซี่ตัวละครที่แต่งตัวน้อยชิ้นอะไรพวกเนี้ยมันมาจากไหนมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงเว้ยวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนย้อนกลับไปที่จุดแรกเริ่มโอเคหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นเว้ยมันส่งผลให้ถึงผลกระทบหลังจากนั้นท่านผู้ชมมันได้ถือกำเนิดตัวละครหญิงชั้นนำและก็เรียกว่าเป็น legend ที่เป็นที่รักของทุกคนมาอีกมากมายนะครับโอเคสวัสดีนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ TALK CONTROL ครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เป็นมุมมองหรือความเชื่อการยัดเยียดที่เอามา discuss เรียกว่าพูดคุยเห็นต่างกันนะครับและทุกๆความเห็นของคุณมีประโยชน์มากสำหรับผมนะผมเชื่อว่าทุกคนปัจจุบันเนี่ยตื่นรู้ไว้ในเรื่องของที่เราเรียกกันว่าความ woke ต่างๆเนี่ยแล้วก็ทุกคนรู้ดีว่าอันไหนมันเป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์อันไหนมันเป็นสิ่งที่แสวงผลประโยชน์นะรู้สึกดีที่คนยุคใหม่ในยุคปัจจุบันนี้เข้าใจถึงสิทธิหลายๆคอมเมนต์แสดงออกให้เห็นถึงว่าหลายๆหลายๆท่านคือผมไม่รู้อายุนะแต่ว่ามีความรู้จริงๆแล้วก็ตระหนักรู้แบบไม่ได้มั่วซั่วมีข้อมูลมารองรับด้วยอันนี้ผมรู้สึกปลื้มใจนะพอสมควรนะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าผมต้องออกตัวนะว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะผมเป็นคนเล่นเกมคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกๆคนที่เข้ามาดูเลยเว้ยหรือบางทีอาจจะน้อยกว่าด้วยเพราะฉะนั้นในคอนเทนต์บางอย่างที่ผมทำไปผมต้องยอมรับว่าในข้อมูลของบางตัวละครหรือบางตัวอย่างที่ผมหยิบมาผมไม่ได้ไม่ได้รู้ลึกขนาดที่ว่าแบบ expert ไว้อันนี้ต้องยอมรับเลยแต่ว่าที่ทำไมผมต้องหยิบตัวละครนั้นตัวละครนี้มาอ้างอิงพูดถึงคือเพื่อประกอบให้เนื้อหาเนี่ยมันไปได้แล้วก็มันเห็นภาพชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองนะเหมือนเรากล่าวถึงอ้างถึงแล้วก็เลยหยิบยกตัวละครบางอย่างขึ้นมาบางตัวละครหรือบางเกมเนี่ยผมอาจจะแค่เคยเห็นผ่านๆแต่ไม่เคยเล่นจริงๆเว้ยอันนี้ต้องยอมรับนะด้วยความที่ปัจจุบันอายุผมเนี่ยเกือบเลขสามกว่าเกือบจะสี่เลขสี่แล้วนะแล้วก็ช่วงเวลาที่ผมเล่นเกมมันจะเป็นแค่ตอนนั้น เพย์ สาม เพิ่งจะออกอ่ะแล้วก็ผมไม่ได้เล่นแล้วก็จะเป็นช่วงที่เรียนหนังสืออ่ะเออเพราะนั้นแกปมันจะหายไปในช่วงเวลาที่ถ้าเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ ต้นๆปลายๆหรือเพิ่งเลขสามปัจจุบันเนี่ยจะเล่นเกมอาจจะคนละเจนกับผมนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ขอบอกไว้แล้วกันว่าผมไม่สามารถที่จะแบบว่าเข้าถึงรู้ข้อมูลลึกซึ้งทุกตัวละครทุกๆเนื้อหาที่ผมหยิบตัวละครนั้นมาเป็นตัวอย่างได้จริงๆนะสามารถแชร์กันได้นะพูดคุยสอนบอกผมได้หมดเลยนะผมรู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนกับผมเท่านั้นเองนะไม่ได้มองว่าทุกๆคนเป็นผู้ผู้ฟังที่ต้องมาฟังผมสอนหรือบอกอะไรนะโอเคไหมเรามามาทำความเข้าใจเรื่อง position ของช่องกันนิดนึงนะครับเพื่อจะได้แบบอยู่กันอย่างมีความสุขนะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจประเด็นนี้จริงๆนะครับยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับเข้าสู่คอนเทนต์ในรายการมาม่าโจ๊กนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็จะไม่ได้ต่อเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมาที่ผมทำมาก ผมอ่ะมีความสงสัยอยู่นิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่าทุกๆคนคิดเหมือนผมหรือเปล่า คุณสังเกตไหมว่าเวลาที่มีตัวละครเพศหญิงในเกมเนี่ยออกมาเนี่ย เวลาที่ตัวละครเพศหญิงแต่งตัวปกติก็จะแล้วแต่เนื้อเรื่องแล้วแต่การกระทำของตัวละครนั้นนะมันน่าจดจำมากน้อยถูกปะแต่พอมีตัวละครบางตัวที่เป็นตัวละครหญิงเนี่ยออกมาในรูปแบบของ sex appeal หรือว่าแต่งตัวที่โป๊หรือเรือนร่างต่างๆนานาเนี่ยมันดูมีความจดจำมากขึ้น มันดูมี value บางอย่างมากขึ้นให้เรานึกถึง มันก็เลี่ยงไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ข้อดีข้อเสีย แต่ว่าผมแค่จะพูดให้ให้ฟังให้เห็นภาพชัดๆว่าเออมันก็แปลกดี แต่กลับกันด้วยคุณลองนึกภาพสิว่าพอมันเป็นตัวละครฝั่งชาย ไม่ว่าจะเป็นชายแท้ชายไม่แท้หรือเพศทางเลือกเพศใดก็ตาม แต่ว่ารูปลักษณ์ที่เป็นตัวละครชายเนี่ยถ้าเป็นตัวละครปกติเท่ๆก็ก็จะโอเคก็คนก็จะจดจำหรือเป็นฝั่งพระเอกฝั่งตัวหลักตัวโกงอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีความจดจำอยู่แล้ว ซึ่งก็ต้องดูด้วยว่าเนื้อเรื่องมันสอดรับไหมแต่พอตัวละครชายกับเรากลับไม่ค่อยเห็นการแต่งกายที่เน้นไปทางเรื่อง sex appeal ทุกคนสังเกตดูปะถ้าเราเจอตัวละครชายที่แต่งตัวน้อยชิ้น หรือว่าโป๊นั่นแหละ มันจะกลายเป็น message บางอย่างที่เหมือนบอกให้เรารู้สึกว่าตัวละครชายนั้นไม่ใช่ตัวละครชายแท้ทันที ซึ่งอันนี้ก็ผมก็แปลกใจนะ ผู้หญิงเนี่ยตัวละครหญิงแต่งตัวโป๊แต่งตัวน้อยชิ้นได้เป็นเรื่องปกติใช่ป่ะแต่พอเป็นตัวละครชายแม่งไม่เห็นมีพระเอกสักคนถอดเสื้อเดิน หรือว่าใส่ใส่เสื้อรัดรูปมีไหมตรงนี้ก็เป็นความไม่เท่าเทียมแปลกๆบางอย่างนะ อี พี นี้ผมจะพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งเว้ยซึ่งทุกๆคนสงสัยไหมครับว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไอเดียของการที่มีการใส่ตัวละครเซ็กซี่ตัวละครที่แต่งตัวน้อยชิ้นอะไรพวกนี้มันมาจากไหนมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงเว้ยวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนย้อนกลับไปที่จุดแรกเริ่ม ตัวละครหญิงคนแรกของโลกวิดีโอเกมครับผมที่ถูกออกแบบมาให้สวยเซ็กซี่และสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวงการเกมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับย้อนกลับไปที่ อี พี ก่อนที่ผมพูดถึงนะครับใน list รายชื่อของตัวละครหญิงสุดแซ่บยอดนิยมทั่วโลก สิบห้า ตัวละครถ้าใครได้ดูนะซึ่งถ้าใครไม่ได้ดูก็สามารถกดไปดูย้อนหลังได้ตามลิงก์ที่ผมใส่เอาไว้ให้นะครับและมีตัวละครหนึ่งที่ผมเนี่ยได้พูดถึงเอาไว้แล้วนะใน สิบห้า ตัวละครนั้นนะครับตัวละครนั้นก็มีชื่อว่า Samus Aran Samus Aran นะครับเป็นตัวละครหลักสำคัญในซีรีส์เกม Metroid จากค่ายปู่นินนะครับผมถูกสร้างขึ้นโดยมาโกโตะคาโนะและออกแบบตัวละครโดยฮิโรจิ คิโยทาเกะและโยชิอิ ซากาโมโตะนะครับผมแซมัสเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในเกม Metroid เกมชื่อว่า Metroid นะบนเครื่อง Famicom หรือเครื่อง Famicom เครื่องเกมรุ่นแรกอะในปี หนึ่ง เก้าแปดหก ปี แปดสิบ นั่นเองนะครับผมในตอนแรกเนี่ยผู้เล่นทุกคนที่เล่นเกมนี้นะเว้ยมันจะก็จะได้บังคับไอตัวหุ่น Metroid เนี่ยผิดไอหุ่นที่ใส่อ่า super suit เนี่ย power suit เนี่ยซึ่งปัจจุบันเราก็จะได้เห็นซีรีส์เกมนี้ออกมาเยอะแล้วนะแต่คุณนึกภาพถึงตอนนั้นเดี๋ยวว่าตอนที่เกมเปิดตัวมาแรกๆมันจะเป็นเกมแนว side scrolling ซึ่งก็ตะลุยอวกาศยิงๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งตอนนั้นน่ะ Rockman น่าจะยังไม่เกิดนะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นผมจะเล่น Rockman ละจะไม่ได้เล่น Metroid นะผู้เล่นจะไม่มีใครทราบเลยว่าไอตัวละครที่มึงบังคับอยู่อ่ะในนั้นแม่งเป็นผู้หญิงเว้ยเพราะนั้นจนเล่นจนจบเกมเนี่ยเพราะตลอดเวลาที่เล่นเกม Metroid เนี่ยผู้เล่นจะได้บังคับตัวละครที่สวมชุดเกราะอวกาศที่เรียกว่า Power Suit ตลอดทั้งเกมนะครับจะไม่มีช่วงเวลาที่เรียก foreshadow หรือบอกอะไรเลยแบบเหมือนเกมยุคนี้มันจะมีใส่ message รายละเอียดอะไรมาให้เราตามหาได้เยอะแต่ว่าเกมยุคนั้นมันเป็นแบบเรียกว่าโหแม่งมันเป็นพิกเซลแปดบิตอยู่เลยมั้งอ่ะมันก็จะอย่างที่ภาพตัวตามภาพตัวอย่างนะครับผมทำให้ตัวละคร Samus เนี่ยแม่งกลายเป็นตัวละครที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้เล่นในเวลานั้นมากเพราะว่าพอเล่นจนถึงจบฉากสุดท้ายนะครับตัวละครนี้จะเปิดตัวออกมาว่าเป็นผู้หญิงนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปขยี้หรือย้ำเรื่องของการเปิดตัวของเธอซึ่งการเปิดตัวของ Samus ก็ไม่ได้เป็นการเปิดตัวธรรมดานะครับมีหลายเวอร์ชั่นหลายแบบหรือถ้ายุคสมัยนี้เราเรียกว่าก็คือหลาย ending นั่นเองคือมีฉากจบหลายแบบแม่งมีตั้งแต่ยุคแปดสิบแล้วหนึ่งเก้าแปดหกเนี่ยผมยังไม่เกิดเว้ยผมเกิดหนึ่งเก้าแปดเก้า สามปีสามปีก่อนผมเกิดนะโอเคก่อนที่เราจะไปต่อกันเรามาคุยกันถึงประวัติของ Samus Aran นิดนึงทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้นิดนึงนะครับเบื้องหลังของ Samus Aran เนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะครับคือเกิดจากการโจมตีของพวก Space Pirate ที่นำโดยริดลี่ซึ่งทำลายล้างดาวบ้านเกิดของแซมัสนะครับแซมัสถูกช่วยและเลี้ยงดูโดยโชโซนะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์นกที่มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะครับโชโซเนี่ยได้มอบชุดเกราะเนี่ยให้แซมมัสด้วยแล้วก็ฝึกให้เธอเป็นนักล่าเงินรางวัลหรือแบบ Bounty Hunter แนวๆนั้นนะมีชุดเกราะในการใช้มีอาวุธมีนู่นมีนี่ต่างๆนานานะครับผมการปรากฏตัวของ Samus Aran ก็ได้เผยตัวให้ทุกคนรู้จักในเกมตั้งแต่ภาคแรกเลยก็คือ Metroid ปี หนึ่งเก้าแปดหก ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถัดจากนั้นมาอีก ห้า ปีก็มี Metroid สอง หรือ Return of Samus นั่นเอง ซึ่งอยู่ในเวอร์ชั่นของ Game Boy นะครับหลังจากนั้นต่อมาอีก สาม ปีนะครับก็มี Super Metroid หรือว่า Metroid ภาค สามนั่นเองนะครับในเครื่องอัปเกรดของ Famicom เป็น Super Famicom นั่นเองนะครับหลังจากนั้นอีก แปด ปีโหใช้เวลานานขึ้นนะก็น่าจะเป็นการแบบพัฒนากราฟิกหรืออะไรให้สวยงามขึ้น รอบนี้จะเป็นการลงให้กับ Game Boy Advance ทุกคนนั่นก็คือ Metroid Fusion นะครับผมหลังจากนั้นภายในปีเดียวกันนะครับก็มีการทำ Metroid Prime Series นะครับลงในเครื่อง GameCube นะครับและปัจจุบันในซีรีส์ของ Metroid Prime เนี่ยมันมี Remaster ซึ่งหาเล่นได้ใน Nintendo Switch นะซึ่งก็มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของไอ้เกม Metroid เนี่ยเพราะว่ามันเดิมมันเป็น Side Scrolling เป็นเดินข้างยิงยิงตะลุยยิงอย่างเงี้ยแต่ใน ซีรีส์ของ Prime มันเป็นปรับมาเป็น first person shooter เว้ยเออก็คือเป็นมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง คือถ้าใครแม่งเป็น motion sick เหมือนผมก็ไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่าตอนเวอร์ชัน remaster ที่ลงในเครื่อง Nintendo เนี่ย ผมลองแหละ แม่งไม่ไหว เวียนหัวนะครับ แต่ก็มันก็จะ remaster มาภาพสวยขึ้นเป็น เอช ดี นะครับ จากเดิมที่เป็นภาพยุคปี สองพันสอง อ่ะ ก็ปรับขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ถ้าใครสนใจไปหาเล่นได้ก็จริงๆ เป็นเกมที่ได้คะแนนนิยมดีนะ แต่แค่นั่นแหละมันเป็น first person แล้วผมเวียนหัวนะครับ ต่อมาภาคแยกอื่นๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็ในปี สองพันสิบ ก็จะมี Metroid Other M ลงในเครื่อง Wii นะครับผม แล้วก็ภาคล่าสุดนะครับที่สามารถหาเล่นกันได้ใน Nintendo Switch นะครับ กลับมาสู่แบบดั้งเดิมและอัปเกรดภาพแล้วก็คอนเทนต์รูปแบบวิธีการเล่นฟังก์ชันต่างๆ ให้ดีขึ้นเหมาะกับยุคสมัยนะ แล้วก็รวมถึงภาพด้วยนะ นั่นคือ Metroid Dread ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เอง ยังไปหาเล่นได้อยู่นะ ในเครื่อง Nintendo Switch ก็บางคนในกลุ่มผมยังเห็นเล่นกันอยู่เลยก็จะเป็นแนว side scrolling เหมือนเดิมเลยแต่ปั๊บอัปเกรดภาพเลยขึ้นมา ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงปัจจุบันมันเพิ่งมี Prince of Persia ลงมาคือแนวๆนั้นเลยนะ แต่ว่าเป็นเอฟเฟกอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้เวอร์วังเท่า Prince of Persia นะเพราะ Prince of Persia มันใหม่กว่านะครับ ตอนนี้ก็มาถึง point สำคัญนะครับ point สำคัญของเรื่องราวที่เราจะคุยกันต่อในการเปิดตัวภายใต้ชุดเกราะที่เราบังคับกันมาทั้งเกมเนี่ยเป็นหญิงสาวพราวเสน่ห์ที่มีชื่อว่า Samus Aran นะครับผม โอเค ในการสร้างเซอร์ไพรส์และเป็นที่น่าจดจำของ Samus Aran ในการปรากฏตัวในในเกม Metroid ภาคแรกเนี่ยผู้เล่นอย่างที่ผมบอกก็คือจะได้บังคับแต่ตัวละครที่สวมชุดเกราะ Power Suit ตลอดเวลาเว้ยเราก็คงจะคิดว่าส่วนมากเนี่ยพออยู่ในร่างของไอ้ชุดแบบเนี้ยเออแบบนักสู้อวกาศ นักล่าค่าหัวอวกาศ ทุกคนก็จะมักจะถูกออกแบบ และคิดว่าเป็นนักรบผู้ชายถูกปะแต่เมื่อพอคุณเอาชนะ Mother Brain ได้แล้วเนี่ย หรือบอสของเกมเนี่ยคุณก็จะหลบหนีออกมาจากดาวเว้ยและจะเข้าสู่ end credit เว้ยและนี่คือช่วงที่สร้างความตื่นเต้นอย่างมาก หากผู้เล่นสามารถจบเกมได้เร็วพอ และทำคะแนนได้สูงนะก็แบบ speedrun แล้วก็ทำคะแนนนะครับแซมัสจะถอดชุดเกราะออกตอนจบไว้แล้วก็เปิดเผยเรือนร่างหลัง power suit นั้นออกมา ในฉากจบเนี้ยมันจะมีหลายแบบ ซึ่งอ้างอิงจากอะไรอ้างอิงจากเวลาที่คุณเล่นโบนัสในเกมต่างๆนานา มีทั้งหมด สี่ แบบเวอร์ชันแรกจะเป็นแบบที่คะแนนคุณห่วยมาก ก็จะเป็นแซมัสที่ไม่เปิดเผยตัวก็จะอยู่ใน power suit แล้วก็เหมือนทำเหมือนแบบทำท่าเซ็งๆนะครับผมและอีกแบบหนึ่งที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับหลังจากจบเกมนะคะแนนคุณถึงเกณฑ์นะแซมัสจะถอดหมวกออกมา แล้วคุณก็จะเซอร์ไพรส์ว่าเชี่ยหลังชุดนี้แม่งเป็นผู้หญิงเหรอก็จะเห็นผมยาวสวยสวยเก๋ของเธอนะและถ้าคุณทำคะแนนได้ดีขึ้นกว่านั้นอีกแซมัสจะถอดชุดเกราะออกทั้งหมด และเผยเห็นถึง bodysuit ของเธอ ซึ่ง bodysuit เนี่ยภาคหลังๆมาเขาก็จะมีการให้เลือก option ที่ไม่ต้องใส่ power suit แล้วเป็น zero suit ได้ ซึ่งก็คือไอ้ bodysuit รัดรูปเนี่ยมันจะทำให้เหมือนแบบ agility คล่องแคล่วว่องไวขึ้นนะ แต่ถ้าคุณทำคะแนนได้ดีเยี่ยมแบบตามที่เกณฑ์นั้นต้องการเรียกว่าเป็นแบบดีที่สุดนะแซมัสจะถอดชุดเกราะทั้งหมดเลยและเผยให้เห็นว่าเธอกำลังใส่ชุดบิกินี่สีแดงอยู่เว้ย บิกินี่สีแดงโอเคป่ะ ซึ่งก็ผมต้องขอบอกทุกคนเลยนะว่า เนื่องจากตัวเกมมันไม่ได้มีภาพของแซมัสให้เยอะ นอกจากภาพในเกมแล้วก็ภาพข้างนอก รวมถึง fan art ต่างๆ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตจริงๆ ผมจะต้องหลาย ๆ ครั้งในคลิป คุณก็จะเห็นว่าผมเสริมภาพนู่นนี่ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งนั่นแหละมันเอามาจาก fan art เว้ยซึ่งไม่ใช่ fan art ธรรมดานะ มันก็คือ fan art เอ ไอ ส่วนมากที่ผมหยิบมา ผมจะไม่ค่อยเอา fan art ที่เป็นมือวาด เพราะว่ามันคงมีลิขสิทธิ์ของเขา แต่ เอ ไอ มันก็คือให้ เอ ไอ gen อะแล้วก็แน่นอนผมใส่เครดิตเอาไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนหรือว่า channel ไหนที่เป็นคน gen ภาพเพื่อมาโชว์ในเว็บบอร์ดต่าง ๆ นะ ผมก็ขอหยิบมาโชว์ประกอบการพูดของผม แล้วก็ใส่เครดิตเอาไว้ให้ใน description นะ สามารถกดเข้าไปดูรูปอื่นๆ ของผลงานของท่านนั้นๆ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนพอผมพูดถึงตอนนี้จะต้องนึกถึงแซมัสในชุดบิกินี่สีแดงในจินตนาการใช่ไหมเพราะว่าในเกมมันเป็นแบบพิกเซลเหี้ยดูไม่ออก ดูไม่ออกถึงทรวดทรงอะไรทั้งสิ้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายุคนั้น มันคงไม่ได้เห็นแบบนี้กันบ่อยๆอ่ะมันก็เลยคงตื่นตาตื่นเต้นกันอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมี fan art เอ ไอ ที่เป็น Samus Aran ในเวอร์ชันบิกินี่สีแดงมาให้ทุกคนดูครับ ประมาณนี้เลยเป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าทุกคนก็คงไม่มีใครต่อว่าผมแล้วในเรื่องของการที่เอา fan art เอ ไอ มานะ เพราะว่าคือผมก็รู้อะว่ามันมันก็ควรจะเป็นรูปจริง ๆ ของเกมมันนั้น แต่บางทีมันหายากที่จะแบบเอามาเอามา relate แล้วมันตรงประเด็นที่พูดอยู่อะเพราะว่ารูปในเกมค่ายเกมเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีแบบแกลเลอรี่อัลบั้มของตัวละครมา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 ขายเพิ่มอะเข้าใจไหมเราก็ต้องมันก็มีรูปแค่รูปในเกมกับรูปโปรโมทอะแค่นั้นเองนะครับโอเค หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นเว้ยมันไม่ได้จบแค่ผู้คนที่เล่นหรือรักซีรีส์เกมเนี้ยมัน hype ตัวละครแซมัสและซีรีส์เกม Metroid มากขึ้นนะครับ มันส่งผลให้ถึงผลกระทบหลังจากนั้นท่านผู้ชม หลังจากนั้นหลังจากเปิดเรื่องถอดหมวก ถอดชุดเกราะออกมาแล้วเนี่ย Samus Aran เป็นที่รู้จักทั่วโลกเสร็จ Samus Aran ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวละครหญิงที่ทรงพลังและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลกที่เล่นเกมและนักพัฒนาเกมทั่วโลกนะครับ และนั่นยังไม่จบมันได้ถือกำเนิดตัวละครหญิงชั้นนำและก็เรียกว่าเป็น legend ที่เป็นที่รักของทุกคนหลังจากนั้นต่อมาอีกมากมายนะครับ หลังจากที่แซมัสเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็ได้เกิดตัวละครที่ชื่อว่า Chun-Li จากเกม Street Fighter ทู และหลังจากนั้นอีกหนึ่งปี หนึ่ หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็ได้เกิดตัวละครที่ชื่อว่า Mai Shiranui จากเกม Fatal Fury สอง นะครับ หลังจากนั้นถัดมาอีกหนึ่งปีติดๆ ก็เกิดตัวละคร Cammy White จาก Street Fighter สอง The New Challengers นะครับ หลังจากนั้นถัดมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก็เกิดตัวละครชื่อว่า Morrigan จากซีรีส์เกม Darkstalker นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถัดมานะครับ ก็เกิดตัวละครที่ชื่อว่า Sofia Alexandra นะครับ ในเกม Soul Calibur ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ และก็ตัวละครที่ผมว่าเป็นตำนานจนมาเป็นภาพยนตร์จนมามีเกมหลายๆภาค มีแล้วมีอีก มีแล้วมีอีกนะครับ แล้วก็ส่งผลให้นักแสดงท่านหนึ่งมีชื่อเสียงขึ้นมาโด่งดังนะครับ นั่นก็คือ Lara Croft จาก Tomb Raider ปี หนึ่งเก้าเก้าหก โอ้โห หลังจากนั้นตัวละครนี้โคตรดังนะ แล้วเป็นเกมที่ผมแม่งดันได้เล่นด้วยเว้ย เออจำได้อยู่เลยตีลังกายิงหมาป่ายิงหมียิงเขี้ยอะไรเงี้ย โคตรยาก โคตรยากในตอนนั้นยากมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่เป็นแรงบันดาลใจและเรียกว่าเป็นพลุแตกนะครับ โดยตัวละครนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนรัก แล้วก็เป็นที่จดจำจนพอหลังจากนั้นที่มีภาครีเมคหรือทำอะไรใหม่ๆบางทีก็จะโดนด่าหลายๆรอบที่ทำเธอออกมาได้ไม่ถูกใจอ่ะไม่ถูกใจเหมือน original นะครับ ตัวละครนี้ก็คือจิลวาเลนไทน์จาก Resident Evil ทรี นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก อ่า เต็มอิ่มนะ เต็มอิ่มสำหรับผมนะ ในคลิปนี้ก็ผมคิดว่าข้อมูลผมจะคงจะไม่มีอะไรตกหล่นหรือผิดพลาดไปนะครับสำหรับอะไรที่ผิดพลาดไปหรือพูดไม่ถูกไม่ตรงยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็สนุกไปกับมันนะครับจุดประสงค์ของผมจริงๆอยากจะให้แค่เราได้เป็นพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนยินดีต้อนรับสำหรับสำหรับทุกๆความเห็นต่างทุกเพศทุกวัยทุกความชอบนะครับใน YouTube ช่องของผมนะสามารถพูดแนะนำอะไรได้อย่างอิสระนะขออย่างเดียวอย่าหยาบคายก็พอนะครับผมแล้วก็ติดตามคอนเทนต์แนวๆนี้ได้อีกในช่อง TALK CONTROL นะครับและสำหรับมาม่าโจ๊ก อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพดีนะครับใกล้หน้าฝนแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับเมาไม่ขับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ